สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ 22 ครับกรกฎาคมครับ 2565 นะครับมาอีกแป๊บเดียวจะหมดเดือนกรกฎาคมอีกแล้วนะครับ วันนี้มาคุยกันแบบสบายๆนะ แล้วก็หลายคน ก็เข้ามาถามมีปัญหาไม่ให้มีปัญหามีคำถามมาหลาย หลายคนว่า สมรรถนะของเราตอนเนี้ย พร้อมหรือยังอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นการต่อยอดจากเมื่อวานนี้ครับที่พี่กัปตันเออเดนการ์ดได้พูดไว้นะได้ บอกถึงบทสัมภาษณ์ไปว่าปีที่แล้วเนี่ยเราต้องใช้ความผิดพลาดนะความผิดพลาดแล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์ว่าเราผิดพลาดตรงไหนเพื่อเอามาแก้ไข และเราได้รับการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาคุยกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเจาะทั้ง11คนเลยมาเจาะทั้งทีมเลยขออนุญาตครับเช้านี้ <laughs> ด้วยเม็ดฟู่หน่อย เดี๋ยวเอาไว้ตอนท้าย อีกสักอึกหนึ่ง ยกแก้ว <laughs> นะ นี่นะครับเม็ดฟู่อันตรงไหนวะนี่แน่นะก็สนใจสกิดมาได้ครับเป็น เม็ดที่สกัดจากไวน์องุ่นแดงนะจากองุ่นแดงเลยแล้วก็ทำให้ร่างกายสดชื่นนะแล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปหล่อเลี้ยงบำรุงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน คงตัวชะลอฮะพูดง่ายๆชะลอความแก่ <laughs> ปีนี้ก็เยอะแล้วนะเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะครบโอ้โหไม่อยากจะบอก <laughs> ครบเท่าไหร่ไม่รู้ไปดูเอานะก็ ต้องดูแลรักษาตัวเองให้ดีครับทั้งเรื่องของ สภาพร่างกายและสภาพจิตใจนะโดยเฉพาะจิตใจโอ้บางคนหลายอย่างช่วงนี้อาจจะผิดหวังจากนู่นนี่นั่นโอ้อะไรไม่ถูกใจก็ <laughs> มาดูช่องTeeHuayนะครับมาฟัง บรรยากาศมาถึง ความคืบหน้าของทีมรักเราดีกว่านะนะตอนนี้ล่าสุดครับทั้งทีมเลยอยู่ที่นิวยอร์กครับย้ายจากวอชิงตันดีซีไปนิวยอร์กแล้วนะครับก็ไม่แน่ใจนะจากวอชิงตันไปนิวยอร์กนี่ไกลไหมไม่เคยไป <laughs> ไม่เคยไป ตอนนี้ตั้งทีมครับได้ไป ซ้อมที่นิวยอร์กเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้นะ ภาพบรรยากาศทั้งพี่โทมัสปาเต้ครับแล้วก็ทั้งเอมิลสมิธโลนี่ใครเอ่ย <laughs> พี่หมึกของเรานะครับลงซ้อมเรียบร้อยแล้วนะครับและนี่เจ้าหนูสมิธโลของเราก็เรียบร้อยลงซ้อมเรียบร้อยและ อีกคนหนึ่งที่เมื่อวานก่อนนี้มีอาการเจ็บจากการแข่งขันอุ่นเครื่องกับ MLS ครับแมตช์แรกเลโดทอสซาครับหลายคนเป็นห่วงว่าโอ้โหจะเป็นยังไงจะไหวไหมจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมและนี่คือภาพล่าสุดครับ <laughs> แม่งแก่งอย่างหิน วิเลโดทอสซาครับก็ลงซ้อม พร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อที่จะลงทำศึกในวันพรุ่งนี้เช้ามืดนะครับวันนี้วันเสาร์เนี่ยพรุ่งนี้เช้ามืดของวันอาทิตย์เนี่ยตีสี่เจอแมนยูโอ้โหพลาดไม่ได้ด้วยประการละทั้งปวงเลยนะเพราะนั้นก็เป็นแมตช์สำคัญเขาใช้คำว่าแมตช์ friendly แม่แต่ผมน่าจะเติมคำข้างหน้าว่า not friendly <laughs> ไม่น่าจะ friendly แหละนะต้องสองทีมนี้เจอกันทีไรมัน not friendly นะครับบอกก่อนว่าจะเจอที่ไหนนะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตามดูแล้วกันว่าความคืบหน้าเป็นยังไงพรุ่งนี้คงจะดูฟุตบอลก่อน ฟุตบอลน่าจะจบประมาณ6 โมงเนาะแล้วก็6 โมงจากนั้นก็จะลงคลิปเลยนะครับแล้วก็เป็นการมาพูดคุยกันนะเอาประมาณนี้พรุ่งนี้ตีสี่นะครับอ่ะมาพูดถึงอย่างนี้ เรื่องของการต่อยอดของที่พี่ กัปตันเอเรนกาที่ว่าเขาพูดเมื่อวานเนี่ยก็บอกว่า ความผิดพลาดของ เขาเรียกว่าอะไรข้อผิดพลาดของทีมที่เกิดขึ้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยไม่ใช่เกิดจากการประสบการณ์ไม่ใช่เกิดจากการขาดประสบการณ์นะครับต้องบอกนะ หลายคนบอกว่าโอ้เราขาดประสบการณ์เนี่ยประสบการณ์น้อยไม่จริง ช่วงปีที่แล้วเนี่ยฤดูกาลที่ผ่านมาเรามีช่วงเป๋อยู่ 2-3 รอบแต่เราพลิกกลับมาได้ตลอดเลยไหม เราพลิกกลับมาได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นแมตช์ที่พอแพ้แมนยูช่วงแรกๆที่ไปแพ้ที่บ้านเขาอะหลังจากนั้นก็กลับมาหลายคนบอกโหเดี๋ยวต้อง เป๋แน่นอนเลยก็กลับมาได้ครับแล้วหลังจากนั้นไปเจอแมตช์อะไรเข้าล่ะที่ทำให้เราสะดุดแล้วก็เราก็กลับมาได้เป็นซีรีส์ชนะที 6-7 นัดรวดเลยนะครับแต่ ไม่ใช่เรื่องประสบการณ์แต่เรื่องจริงๆแล้วคือเรื่องของการขาดขุมกำลังเชิงลึกอย่างที่พี่กัปตันเอเดนการ์ดบอกนะครับ ขุมกำลังเชิงลึกก็คือ deep squad นะครับปริมาณขุมกำลังกับขุมกำลังเชิงลึกไม่เหมือนกันปริมาณมีปริมาณเยอะแต่ deep squad นั่นคือ คุณภาพของขุมกำลังที่เรามีอยู่ต่างหากที่มันสู้ไม่ได้นะโดยเฉพาะในช่วงท้ายนะครับที่โดยเฉพาะอาการที่ใครหลายคนบอกว่าอาการบาดเจ็บของทาเครุโทมิยาสุอาจจะไม่ค่อยเป็นไรไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่แต่จริงๆอันนั้นคือหนึ่งเลย นั่นคือหนึ่งเลยที่ทำให้เราเป๋นะครับในการบาดเจ็บของโทมินะและโดยเฉพาะมาบวกกับการบาดเจ็บของซาลิบาอีกนะการบาดเจ็บของซาลิบาเข้าไปอีกก็ทำให้โอ้โห แผงหลังเรายวบเลยนะครับแทนที่เราพอไม่มีซาลิบาปุ๊บเรามีเบนไวท์นึกออกไหมเบนไวท์ก็ตอนที่เล่นไบรตันก็เล่นเซนเตอร์แทนที่เราจะโยกเอาเบนไวท์เข้ามายืนตรงกลางได้แล้วก็เอาโทมิมาปัก แต่เราไม่มีโทมิไงพอไม่มีโทมิทางขวาก็ต้องจำเป็นที่จะต้องเอา เบนไวท์กลับไปยืนแล้วเราก็ต้องส่งใครลงมาแทนครับร็อบโฮลดิ้งไม่ได้ขิงน้องนะแต่คุณภาพมันสู้ไม่ได้ นะคุณภาพมันสู้ไม่ได้ก็เลยอย่างที่เห็นครับช่วงหลัง พร้อมที่จะเสียประตูได้ตลอด ความมั่นใจของแนวหลังมันก็ส่งผลกระทบถึง แดนกลางแดนกลางก็ไปไม่สุดห่วงหน้าพะวงหลังถูกไหมเฮ้ยหลังเราก็ยังมีปัญหาอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็โดนโต้เดี๋ยวยังไงมาจะไปก็ไปไม่ได้มันก็เกิดอาการ อะไรนะ เกียร์หักเพลาสะดุดอะไรพวกนี้ <laughs> นะครับนะก็แต่เราได้รับการเติมเต็มแล้วอันนี้พูดถึงกองหลังก่อนนะได้รับการเติมเต็มแล้วจาก เหลือเชื่อไหมในการซื้อนักเตะแผงกองหลังมาเพียงหนึ่งคนครับทำให้ deep squad เราเฮ้ยแม่งทำไมมันดูลึกมันดูดีมากๆเลยครับเราได้ยูเลียนทิมเบอร์มา1คนเท่านั้นเองนะ บวกกับอาการหายจากการบาดเจ็บของวิลเลียมซาลิบาอาการหายจากการบาดเจ็บของทาเคเฮรุโทมิสุซึ่งเราได้เห็นแล้วทั้งสองคนนี้ลงสนามปลอเลยนะครับรอพี่อเล็กซานเดอร์ชินโก้อีกคนนึงให้กลับมาสมบูรณ์นะครับยาคุบคิวิออ สังเกตไหม ช่วง 2-3 แมตช์หลังเนี่ยเขาจะได้เล่นทางแบ็กซ้ายด้วย เล่นทางแบ็กซ้ายด้วยแล้วก็ไปเป็นแบ็ก invert หลายครั้งด้วยนะครับ ก็อาจจะรอความฟิตของเคแลนทีนี่ด้วยนะครับไหนเคแลนทีนี่เราก็อยู่อีกนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ ขุมกำลังในแดนหลังของเราผมถือว่ายูเลียนทิมเบอร์เข้ามาเติมเต็มมากๆนะครับทาเครุโทมิสุเล่นแบ็คขวา ยูเลียนทิมเบอร์เล่นแบ็คขวาและเป็นเซนเตอร์นะครับ เบนไวท์เล่นแบ็คขวาแล้วก็เป็นเซนเตอร์นะเอามากันเยสกับอัสลิบาคู่เซนเตอร์อยู่แล้ว เคแลนตินี่อยู่ทางซ้ายชินเทนโก้ทางซ้ายยาคุบเควิออก็พร้อมเสมอถ้าหากทั้งสองคนทางซ้ายเกิด ไม่อยู่ขึ้นมานะครับมีบาดเจ็บมีนู่นมีนี่มาดูแล้วยาคุบคิวออก็สามารถที่จะไปทดแทนตำแหน่งนั้นได้นะครับน้องดีวันดีคืนจริงๆสำหรับยาคุบคิวิออนะครับสำหรับความเห็นของผมนะอันนี้เป็นความเห็นของผมคนเดียวนะครับผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยยาคุบมันเริ่มพัฒนาเริ่มเข้ากับระบบกล้าเล่นมากขึ้นนะครับสีหน้าสีตาแววตาพร้อมไฟ <laughs> นะไหนคีแลนตินี่ก็ยังอยู่โอ้โห และข่าวตอนนี้สังเกตไหม ช่วงประมาณทักหลังจากที่ออกทัวร์แล้วเนี่ยข่าวของคีแลนตินี่เงียบ กบข่าวเงียบเลยที่จะนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นตอนนี้นักเตะมีสมาธิกับ pre-season แล้วก็มีสมาธิกับที่ฤดูกาลใหม่ที่จะเริ่มต้นขึ้นนะครับโอเล็กซานเดอร์ชินโก้เดี๋ยววันเสาร์หน้ามั้งก็จะต้องไปเตะการกุศลนะครับก็รอดูความฟิตก่อนว่าเขาจะเป็นยังไงนะส่วนทางแผงหลังวิลเลียมซาลิบากับมากันเยสถือว่าแม่มัน ปักหลักไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น พูดง่ายคือเกิดมีเหตุไม่คาดฝันอะไรขึ้นมาเราสามารถมี deep squad ที่จะหยิบมาใช้ได้ในแนวหลังได้ค่อนข้างเยอะโอเคยกเว้นมึงอย่าเจ็บอะไรกันยกทีม <laughs> กินข้าวท้องเสียไปกินซกเล็กแล้วก็ท้องเสียทั้งทีมอันนั้นเหนื่อย <laughs> นะครับส่วนผู้รักษาประตูครับผู้รักษาประตู ตัวแรมเดลเนี่ยเป็นที่ ไว้ใจเป็น number one ของทีมอยู่แล้วนะครับในขณะที่แมตต์เทนเนอร์เองนะโชว์ฟอร์มได้ดีกับสหรัฐอเมริกาและเชื่อมั่นว่าปีนี้แมตต์เทนเนอร์เองจะได้ลง ให้กับ Arsenal มากยิ่งขึ้นอย่าลืมครับฤดูกาลนี้เราต้องเล่น4ถ้วยนะ <laughs> 4ถ้วย ระบบการหมุนเวียนของพี่เมต้าต้องมีแน่หลายคนบอกพี่ต้าคงต้องปวดหัว พี่ต้าคงต้องปวดหัวแน่แล้วเพราะนักเตะเยอะ เอาระหว่างพี่ต้าปวดหัวระหว่างที่มีนักเตะเยอะกับปวดหัวที่ไม่มีนักเตะที่จะใช้น่ะเลือกปวดหัวอันไหนกว่ากัน <laughs> โอ้ยปวดหัวเหลือเกินนักเตะเยอะเหลือเกินไม่รู้จะเอาใครลงสนามกับอีกคนนึงอีกจังหวะหนึ่งปวดหัวโอ้จะเอาใครลงดีว่าแม่งไม่มีใครเหลือแล้ว <laughs> พี่ต้าคงไม่ปวดหัวแล้วครับพี่ต้าคงจะรู้สึกว่าดีด้วยซ้ำที่ขุมกำลังเรามีเยอะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแท็กติก จะบุกจะรับจะยังไงโอ้โหผมว่าตอนนี้สนุก <laughs> สนุกยอมปวดหัวดีกว่ายอมปวดหัวแบบนักเตะเยอะเกินเหลือเกินตอนนี้เลือกใช้เยอะยอมปวดหัวไป <laughs> นะครับ พูดถึงแผงหลังเรียบร้อยแล้วมาพูดถึง แผงหลังที่จะไม่อยู่ก็น่าจะมีเซดริกโซเลสน่าจะไม่อยู่นะครับนูโน่ตาวาเลสนะก็ไม่น่าจะอยู่เพราะนูโน่ตาวาเลสตอนนี้แซงเยแมงครับปารีสแซงเยแมง กระซิบกระซิบพี่ต้ามาแล้วว่าขอ <laughs> กระซิบพี่ต้ามาแล้วขอได้ไหมนูโน่พี่ต้าคงจะกระซิบกลับเอาไปเลยเอาไปเลย <laughs> เอาไปเลยเอาไปเลย <laughs> ไม่ได้ขิงนะเอาขำๆมีมาดามาอีกนะนะครับก็ทั้งเซดริกโซเลสแต่เซดริกโซเลสเขาประกาศแล้วนะเขาบอกว่าขอสู้ต่อเว้ย สัญญาจะหมดปีหน้าก็ไม่เป็นไรถ้าอยากสู้ต่อก็เอานะ ถ้าจิตใจมุ่งมั่นอย่างนั้นก็เอานะครับแล้วก็ ให้กำลังใจกันไปมาถึงแผงกลางแล้วครับที่เป็นมิดฟิลด์แผงมิดฟิลด์ที่เป็นห้องเครื่องที่บอกห้องเครื่องแล้วมีหลังบ้านแล้วใช่ไหมมีหลังบ้านแล้วแล้วก็มีห้องเครื่อง นี่แหละครับห้องเครื่องปีนี้ที่ถึงบอกว่า เราได้2เข้ามาแบบเจ๋งๆจริงๆสะเทือนเรือนลั่นหลายทีมอิจฉาริษยาตาร้อนหัวร้อนกัน <laughs> บางคนถึงขนาดพอไม่ได้ปุ๊บอู้แม่งแพง <laughs> แต่มึงอยากได้ก็รู้ <laughs> นะครับเราได้ดีแคนไรซ์มานะเราได้คลายฮาวเวิร์ดมานะครับในขณะที่ พี่โทมัสปาเตก็สยบข่าวลือแล้วอย่างที่เคยบอกว่าถ้าบินไปปรากฏตัวที่อเมริกาเมื่อไหร่ ปรากฏตัวที่สหรัฐอเมริกาเมื่อไหร่มีทรายว่าพี่หมึกโทมัสปาเตอยู่ลุยกับเราแน่ๆในปีนี้นะครับและตอนนี้ลงซ้อมแล้วด้วยแล้วเผลอวันพรุ่งนี้เช้ามืดพรุ่งนี้ได้ลงนะครับพี่โทมัสปาเตอยู่พี่จออินโยอยู่ ได้ตัวใหม่มาคือ เดี๋ยวทั้งเอมิลซิมิโลกลับมาแล้วนะเอมิลซิมิโลกลับมาแล้วฟาวิโอวิล่าดีวันดีคืนนะครับแล้วก็ได้ทั้งดิแคนไลท์ได้ทั้งตัวของ คายฮาวเวิร์ดมาเติมเต็มเพราะฉะนั้นตอนนี้ขุมกำลังในแดนกลางของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่า <laughs> แน่นปึก แน่นปึกนะ โดยเฉพาะพี่เตอยู่เนี่ยขวัญกำลังใจของน้องๆนี่ดีมากๆนะครับแล้วเชื่อเหอะนักเตะ38 แมตช์ในพรีเมียร์ลีกกับอีก10 กว่าแมตช์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับ FA ครับกับคาราบาวครับเนี่ยมันได้หมุนเปลี่ยนหมุนเวียน rotation แน่ๆนะ วันใดพี่ไลท์พี่ข้าวเนี่ยไงตัวจริงอยู่แล้วเกิดบาดเจ็บเกิดติดเหลืองแดงอะไรขึ้นมาเนี่ยยังมีพี่จอยังมีพี่หมึกอยู่โอ้โหไม่ต้องห่วงนะถึงบอกว่าขุมกำลังเราลึกครับแล้วแต่ละคนเนี่ยเล่นได้หลายตำแหน่ง นะเล่นได้หลายตำแหน่งสมิธโลก็เคยไปเล่นโยกไปทางเป็นริมเส้นก็ได้นะตัวกลางตัวรุกก็ได้ในกรณีที่โอเดนการ์ดไม่อยู่ ฟาโยวิล่าถึงแม้จะการง้องกังแงงแต่ว่าด้วยการที่มีรุ่นพี่เข้ามาใหม่ๆมี ตัวเก่งๆเข้ามาเนี่ยพวกเขาเนี่ยเขาจะได้รับการเรียนรู้จาก ประสบการณ์ของนักเตะเหล่านั้นที่เข้ามานะครับ ดิแคลไลท์เอง ขึ้นชื่ออยู่แล้วเป็นนักเตะเกมรับที่ ดีที่สุดตอนนี้ของในเกาะอังกฤษ เป็นในเกาะอังกฤษเลยตอนนี้เพราะไม่งั้นค่าตัวคงไม่ทะลุ105และหลายทีมจ้องจีบนะครับแล้วก็เราได้ตัวนี้มาเหมือนกับเติมเต็มทำให้แผง กลางเราแน่นคนที่จะบุกก็บุกไปไม่ต้องพะวง <laughs> พี่ไลท์บอกบุกไปเลยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเก็บกวาดให้เองนะครับเพราะนั้นก็ นี่แหละมันทำให้ ประสิทธิภาพ ในแดนกลางของเราสามารถที่จะต่อกรได้อย่างทุกทีมเมื่อวานนี้ผมลงในเฟซไปตอนนี้3ประสานในแดนกลาง ผมเลือกพี่ดีแคนไลท์เลือกมาตินเอเรนการ์ดแล้วก็เลือกคลายฮาวเวิร์ดอย่างที่เคยเล่าไปในคลิปที่แล้วนะครับโดยมีพี่จอร์จินโญ่มีโทมัสปาเตคอยเป็นตัว support ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมาเพราะฉะนั้นขุมกำลัง squad ของเรา <laughs> ในแดนกลางปึกไม่ปึกดูเอานะปึกไม่ปึกดูเอามันทำให้นึกถึงสมัยก่อนที่เรามีทั้ง มีซุดโอซิลนะครับมีซันตี้กาโซล่าแล้วก็มี ตัวอเล็กซิสซันเชสอะไรเมื่อก่อนเนี่ยที่เราจะมี3ประสานในแดนกลางนะก็ เอาแบบใกล้ๆนะไม่ต้องย้อนไปยุคนู้นนะเอาใกล้ๆก็เลยเฮ้ยมันทำให้นึกถึงอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะนั้นก็ เดี๋ยวรอดูไหนไหนไหนจะมีเลโดทอสซายอีกอะ เลโดทอสซายอีกซึ่งเมื่อวานก่อนที่โชว์ฟอร์มอยู่เล่นในตำแหน่งของพี่กรานิตชาก้าได้อย่างเนียนตาเนียนกริบแล้วก็คมกริบ <laughs> คมกริบเลยนะครับเพราะนั้นแม่เนี่ยอย่างที่บอกเมื่อวานเนี้ยที่บอกว่าพี่เลโดทอสซาเล่นไปเล่นมาเหมือนกับพี่ซันตี้คาโซล่าไม่ได้พูดเกินเลยแต่ว่าผมเห็นของผมจริงๆนะก็ มันก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่ เราได้พวกนี้มานะครับโดยเฉพาะพี่เลโดซอสซาซึ่งตอนนี้ประสบการณ์ไม่ใช่ประสบการณ์การเรียนรู้ระบบกับพี่ต้าการเข้ากับระบบทีมทุกอย่างเข้ากับเพื่อนร่วมทีมอย่างตอนนี้มันเหมือนกับเริ่มไม่ใช่เริ่มเด็ก สนิทแนบแน่นกันยิ่งมากขึ้นเพราะนั้นมองตารู้ใจกันในตอนนี้นะครับเล่นได้หลายตำแหน่งด้วยเลโดทอสซาเล่นหน้าเป้าก็ได้ใช่ไหม false nine ก็ได้ ริมเส้นซ้ายก็ได้ริมเส้นขวาก็ได้ตัวกลางก็ได้โอ้โหแม่งอะไรขนาดนั้นครับคลายฮาแวร์ตเองที่ตำแหน่งเขาจริงๆตอนที่ย้ายมาจากลิเวอร์คูเซ่นนะครับเขาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวบุกมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ ตำแหน่งจริงแล้วตอนนั้นอยู่ลิเวอร์เขายังยิงกระฉูดเลยแต่พอมาอยู่เชลซีเนี่ย เดี๋ยวเล่น false nine มั่งเดี๋ยวเล่นกึ่งปีกกึ่งซ้ายกึ่งขวามั่งมันก็เลยทำให้นักเตะแม่งยังไม่รู้เลยว่ากูเล่นตำแหน่งไหนแน่ <laughs> ไม่ได้ว่าทีมนะไม่ได้ว่าทีมเก่าอะไรเขานะครับแต่เราดูทรงแล้วเรารู้สึกอย่างนี้นะว่าเฮ้ย คุณมาเป็นมิดฟิลด์ตัวบุกอะแต่ขอบคุณมาอยู่อีกทีมมึงกูมาเล่นอะไรวะเนี่ย <laughs> นะก็รอดูแล้วกันว่าพี่ต้าจะใช้งานพี่คลายฮาวเวิร์ดแบบไหนนะไหนจะทอสซา ฟาวิโอวิเอล่านะครับเอมิลซิมิโลหายบาดเจ็บเข้ามาแล้วโอ้โหตอนนี้จะมาเติมเต็มของเรา อย่างที่บอกนักเตะเราหลายๆคนครับไม่ได้เก่งแค่ตำแหน่งเดียว ไม่ได้เก่งอยู่แค่ อยู่จุดจุดเดียวอ่ะเล่นได้กระจายทั่วเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างที่ผมบอกจับตามองเลโดทอสซา <laughs> นะส่วนแผงหน้าเรานะครับแผงหน้าเราครับทางขวาบูกาโยซาก้า ชั่วโมงนี้ต้องขอบอกว่านะ สุดๆไปเลยน้องต้องรักษาตัวรักษาอะไรให้ดีเพราะว่าอะไรไหม กลายเป็นเป้าหมายในการที่คู่แข่งแม่งจะเก็บ เก่งนักใช่ไหมเก่งนักหรือเก็บแม่งเลย <laughs> ต้องดูเนื้อก็เรียกว่าอะไรนะรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีจังหวะไหนที่คิดว่ามันสุ่มเสี่ยงก็อย่าไปเลยน้อง <laughs> อย่าไปแต่คิดว่าไหวลุยนะต้องอย่างเงี้ยแต่เด็กกำลังห้าวอ่ะเด็กอายุขนาดนี้และอย่างหนึ่งถ้าบาดเจ็บหรือมีอะไรขึ้นมาฟื้นตัวไวนะแล้วก็ยังมีลิสเนลสันที่คอยเป็นทีม support อยู่นะครับแล้วก็ ทางซ้ายเนี่ยอย่างที่บอกครับการเบนแมตตี้กับเรนโดตซาคงต้องเบียดกันนะอันนี้ในพูดถึงกรณีที่เต็มทีมนะต้องเบียดกันแต่ในกรณีที่แบบ มีเหตุฉุกเฉินอะไรผมว่าหลายๆคนนะลงมาสวิปตำแหน่งกันได้นะครับ มาร์ตี้ก็ถือว่าปีนี้จะเป็นอีกปีหนึ่งที่ถ้าเป็นกราฟของมาร์ตี้ตอนนี้กราฟมาร์ตี้ขึ้นอย่างนี้เลย กราฟมาร์ตี้กับกราฟของตัวของไอ้บูโยซาก้ากำลังขึ้นปุ๊บปุ๊บเลยนะครับเพราะนั้นก็ น่าสนใจจริงๆนะส่วนหน้าเป้าครับซึ่งตอนนี้ข่าวกับข่าวของเรา กับหน้าเป้าเราเงียบอีกแล้วนึกออกไหม เดี๋ยวพูดล่าสุดก่อนเมื่อวันก่อนมุสซาดีบี้ที่เราเคยมีข่าวเมื่อสัก 3-4 วิก่อนอ่ะก่อนที่จะข่าวพี่ข้าวชัดเจนอ่ะเราก็สนใจมุสซาดีบี้ย้ายมากับพี่อูไนเอเมรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ไปอยู่แอสตันวิลล่าโอ้โหพี่อูไนเดี๋ยวหลังก็จะพูดถึงพี่ทีมพี่อูไนเสริมทีมน่ากลัวเว้ยนะส่วนของเรื่องการพี่เจซุสเรื่องของเป้าหน้าเป้าตอนนี้รู้สึกเราเงียบเงียบ เงียบๆนะครับเพราะอะไร หลังจากที่ความชัดเจนของตัวของโฟรินบาโลกันที่เปลี่ยน status มาเป็น Arsenal และก็ USA เนี่ยเหมือนกับเป็นการส่งซิกในว่าขออยู่ต่อสู้กับทีมต่อเพราะฉะนั้น และวันนั้นที่ลงกับเมเจอร์ซ็อกเกอร์ลีกอ่ะผมเพิ่งเคยบอกว่า ไม่ตัวมันใหญ่ขึ้นมันดูบึกบึกไม่พอบึกและยังไวคล่องด้วยนะบึกยังไวคล่องอาจจะเหนือกับเอ็ดดี้ด้วยซ้ำแต่ว่าก็ต้องดูนะหลายคนก็บอกว่าอาจจะชอบเอ็ดดี้มากกว่าเพราะเอ็ดดี้มันมีความขยันตั้งใจส่วนโบโลกันแบบยัง อะไรเขาเรียกอะไร ล้นไปนิดอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูกันนะผมเชื่อว่าถ้าเผื่อเขาน้องมั่นใจสู้ต่อเดี๋ยวพี่เมกต้าคงจะต้องจับเข่าคุย แล้วก็บอกถึงสถานะของน้องมันว่าเฮ้ยสถานะของเองควรจะเป็นยังไงเพราะเบอร์หนึ่งยังเป็นกาเบรียลเจซุสนะครับเบอร์หนึ่งยังไงก็กาเบรียลเจซุสอยู่เพราะนั้นก็ คงปฏิเสธไม่ได้แหละคงปฏิเสธไม่ได้โดยเฉพาะลูกยิงล่าสุดนะครับแต่ปัจจัยอีก หนึ่งก็คือเรื่องของ pre-season ที่เหลืออีก2แมตช์ เฉพาะในแผ่นดินของสหรัฐอเมริกานะครับเดี๋ยวเราต้องลองดูว่า เราจะเข้มข้นเรื่อยๆอย่างแมตช์เจอซ็อกเกอร์เมเจอร์ลีกมาเราเล่นไปครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งเราก็ส่งอีกค่อนทีมลงไปแต่เจอกับแมตช์กับแมนยูซึ่งเป็นคู่แข่งโดยตรงของเราในพรีเมียร์ลีกอ่ะ และผมคิดว่าแมนยูเองก็คงจะต้องจัดเต็มเหมือนกัน <laughs> แต่แม้ว่าอาจจะมีหลายคนไม่ได้เดินทางมาด้วยนะครับคงจะจัดเต็มเหมือนกันสำหรับแมนยูที่เจอกับเราพรุ่งนี้ตี 4เพราะนั้นพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกแมตช์หนึ่งนะครับแต่อย่างที่บอก แมตช์อุ่นเครื่องมันอาจจะไม่อะไรเท่าไหร่แต่ มันจะทำให้เราได้เห็นฟอร์มทำให้เราได้เห็นระบบกับนักเตะที่นักเตะจะเข้ากับระบบของทีมไหมประมาณนี้มากกว่านะครับสิ่งที่อยากเห็นนะลองระบบซ้ายที่ขวาที่อะไรประมาณนี้ก็ส่วนผมการแข่งขันก็เป็นไปอย่างที่เคยบอกว่า เอาแค่พอใจพอ <laughs> เอาแค่พอใจพอนะ มาดูเรื่องของฟอร์มของแต่ละคนแล้วก็ระบบที่นักเตะจะเข้ากับทีมพิต้าดีกว่านะครับแต่พรุ่งนี้รับรองมันแน่นอน <laughs> ถามสถานะสุดท้ายแล้วว่า พี่ตกลงทีมเรา พร้อมไหมยังถามนะตอนนี้นะ ถามนะตอนนี้โดยที่ยังไม่มีใครเข้ามาอีกนะครับผมว่าตอนนี้เราโคตรพร้อมเลย นะครับพร้อมมากๆอย่างที่พี่เมกเกต้าพูดนะครับปีนี้ครับ ปีนี้ผู้สื่อข่าวจำได้ไหมที่วันนั้นที่ผู้สื่อข่าวในแอตเลติกเขาถามบอกว่าปีนี้ คุณจะลุ้นแชมป์ไหม ปีนี้คุณพร้อมที่จะลุ้นแชมป์ไหมยังพี่เมกเกต้าบอกว่า ผมคงไม่นั่งอยู่ตรงนี้หรอกถ้าปีนี้เราจะไม่ลุ้นแชมป์จำได้ไหมที่ผมเคยเอาบทสัมภาษณ์มานะครับปีนี้เป็นปีที่เราจะลุ้นแชมป์เต็มตัวนะปีแล้วเรา ล้มเหลวใช้คำว่าล้มเหลวหรือว่าผิดหวังในช่วงหลังแล้วเราก็ไม่ตีโพยตีพายนึกออกไหมไม่มาแบบโอ้เสียใจพลาดตรงนู้นพลาดตรงนี้โอ้ยพลาดแชมป์ทั้งที่นำมาเยอะแล้ว แต่บอร์ดบริหารไม่เลยครับบอร์ดบริหารกลับต่อยอด อ๋อพลาดแชมป์เหรอพลาดเพราะอะไรมากลางดูกันพลาดเพราะอ๋อตัวมึงน้อยตัวมึงไม่เก่งตัวที่มีอยู่มันไม่สามารถทดแทนได้ ฮะแทนที่จะแบบโอ้ปีนี้ไม่ไหวแล้วแม่งปีหน้าปีพลาดแล้ว ไม่เลยบอร์ดกับพี่ต้ากับพี่เอลดูลุยต่อพลาดเพราะอะไรพลาดเพราะตัวนักเตะแม่งไม่เก่งนะมีมันไม่เก่งพอไปเอามาแล้วตอนนี้เอามา3คน200นั่นแสดงให้ถึงว่ามันเดินเครื่องเต็มตีเดินเครื่องแบบเต็มตีนถีบเพราะนั้น ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นครับสำหรับฤดูกาลนี้ที่เราจะต้องลุ้นแชมป์เต็มตัว อยู่ที่ว่าจะดีกว่าเก่าหรือไม่แค่นั้นเองนะเดี๋ยวก็ต้องดูว่าคู่แข่งเราเป็นยังไงด้วยแมนซิตี้ก็ ปล่อยหลายคนแต่เขาก็เสริมมาหลายคนเหมือนกันครับเดอะบรอยก็ยังอยู่ฮาแลนด์อะไรก็ยังอยู่นะแมนยูก็เสริมทีมโดยเฉพาะได้ประตูมือกาวโอนาน่ามาด้วยโอ้โหก็เขาฝันถึงแชมป์แล้วนะฮะ <laughs> นะแล้วก็ไหนจะมีเชลซีนะเชลซีนิวคาสเซิลอีกทีมนึงนะนิวคาสเซิลอีกทีมก็เสริมทีมได้น่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ถามว่าตอนนี้เราพร้อมไหมพร้อมแต่เดี๋ยวมาดูฟอร์มที่เหลืออีกประมาณ4แมตช์3แมตช์เด็นะ3แมตช์เดี๋ยวเจอแมนยูเจอบาร์ซ่าแล้วก็ไปเจอมอนาโกก่อนที่จะไปลงคอมมูนิตี้ชิลแล้วนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวตามดูแล้วกันพร้อมจริงๆสำหรับ Arsenal ปีนี้นะครับหลายทีมหลายคนจับตามองทีมของเรานะก็เชียร์กันอย่างให้สนุกแล้วกันใครมีคอมเมนต์อะไรแตกต่างมีคอมเมนต์อะไรที่เห็นต่างอะไรเม้นต์กันเข้ามาครับมาพูดคุยกันนะด้วยสุภาพชนด้วยความ เข้าใจในเกมแล้วก็เราเป็นพี่น้องกันทั้งนั้นนะครับไม่ต้องว่าใครไม่ต้องอะไรใครแล้วกันนะมาคุยกันในช่องนี้ก็ขออีกทีหนึ่งคอแห้ง อย่าลืมครับ ปุ่มทุกปุ่มของช่องมีความหมายครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดแชร์นี่สำคัญครับเพราะจะทำให้ นะคนอื่นก็ได้มาหลายพี่น้องหลายคนก็แชร์ไปในเฟซนะครับก็ทำให้หลายคนก็เข้ามาติดต่อซื้อของมั่งอะไรมั่งเนี่ยมาพูดคุยก็โอเคเลย นะแล้วก็กดติดตามให้ด้วยละกันสำหรับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับเจอกันทุกเช้าอย่างนี้นะวันนี้ปฏิบัติหน้าที่กันด้วยความสุขครับใครพักผ่อนก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้กับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับตอนนี้มันอาจจะมีอะไรที่ทำให้ท่านรกสมองเครียดนู่นเครียดนี่เปิดเฟซเปิดข่าวไม่มีความสุขมาดูช่องTeeHuay <laughs> และท่านจะมีความสุขท่านจะเพลิดเพลินไปกับอารมณ์ไร้สาระของผมอย่างนี้แหละ <laughs> เจอกันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ